มาเมนูตัวบังคับสำหรับผมเวลาไปร้านข้าวต้มที่ไม่ว่าคนอื่นจะสั่งเมนูอะไรผมกินได้ไม่มีติดแต่ถ้าขอได้หนึ่งอันผมขอเมนูนี้แหละที่เป็นเมนูประจำของผมแบบโคตรเต็มสิบให้สิบเอ็ดอะคุณร้านนี้เป็นร้านข้าวต้มรอบดึกอยู่ที่ถนนคลองลำเจียกครับและเมนูบังคับของผมที่อยากแนะนำให้รู้จักก็คือหมูสับผัดหนำเลี้ยบอะคุณแล้วคุณดูเวลาตักจ้วงกินพร้อมข้าวต้มดิ ถ้าใครยังไม่เคยกินนะผมแนะนำให้ลองคือคนเคยกินเขาจะรู้กันว่าเมนูนี้กินกับข้าวต้มคือโคตรอร่อยอย่างของร้านที่ผมมาวันนี้ texture หมูสับกับหนำเลี้ยบคือผัดโคตรนุ่มยิ่งตอนเข้าปากไปพร้อมข้าวต้มนะละมุนทั้งคำนุ่มทั้งยวงอะคุณอร่อยมากแล้วทันทีที่คุณเคี้ยวไปโดนหนำเลี้ยบกลิ่นโคตรหอมคือผมมาติดใจกลิ่นนี้มากคือหอมจ้าแล้วรสชาติก็ตีมาทางลูกเค็มที่กินกับข้าวต้มแล้วแจ่มจลาดมากแล้วมีตบท้ายด้วยลูกกรุบจากกระเทียมลูกกรุบจากเกลือเม็ดๆเด็ดจัดและร้านนี้คือร้านครัวยกนิ้วข้าวต้มฟรีครับอยู่ริมถนนคลองลำเจียกกรุงเทพโคตรเต็มสิบให้สิบเอ็ดคุณแถวแถวนวลจันทร์นะ